วันนี้นะครับเราจะมาฝึกภาษาอังกฤษด้วย fifty-one Talk ครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รู้สึกว่าหาคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่เป็น native ให้กับลูกๆ ยากมากนะครับ ผมมีแพลตฟอร์มหนึ่งมาแนะนำครับ fifty-one Talk fifty-one Talk เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ fifty-one Talk นะครับเขาเจ๋งในเรื่องนี้นะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือว่าสร้าง account บนเว็บไซต์ fifty-one Talk นะครับ เราก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับ New users only เรียนกับคุณครูต่างชาติตัวต่อตัวแบบฟรีเลยนะครับ น่าสนใจมากเนี่ยกดปุ๊บนะ get them now get them now and then choose a class โอเค เขาบอกว่าเขาจะให้เราเรียนฟรีนะครับ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็เรานัดเองได้เลยนะครับว่าอ่ะวันนี้นะครับผมอยากเรียนตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็ confirm appointment ได้ หลังจากผมนัดกับคุณครูนะครับ เขาจะเข้าไปในตารางผมเลย calendar ในโทรศัพท์ของผม อ่าเขาบอกว่าอีก สี่สิบ นาที ห้องเรียนจะเริ่มแล้วนะครับ อ่า enter the class ปุ๊บ หลังจากเราเข้าไปที่คลาสนะครับ ผมเขียนไปว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ดีอยู่แล้ว เขาจะมี level ให้เราเลือกนะครับ level เจ็ดถึงเก้า หรือว่าสำหรับคนที่แบบว่าอายุแบบ สิบ ปี หรือว่าอายุ ยี่สิบสาม ขึ้นไป เขาก็มีห้องเรียนให้กับคุณนะครับ ไม่ต้องเป็นเด็กก็ได้ อ่ะเขาบอกว่าอ่ะมี preview exercises ให้เราฝึกก่อนที่เราจะไปเจอกับคุณครูวันนี้นะครับ vocabulary course นะครับ อ่ะเขาบอกให้เราฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฝึกสำเนียง make new friends นะครับ
Make new friends.
แล้วก็อัดเสียงให้เขา make new friends อัดเสียงปุ๊บนะครับ แล้วเขาจะให้คะแนนของเรานะครับ เก้าสิบเจ็ด เต็มร้อยนะครับ อ่ะ
Move to a new place.
move to a new place ผมได้ เก้าสิบหก นะครับ เริ่มต่ำนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยดี
Enjoy life more.
Enjoy life more หกสิบเก้า เอาใหม่ Enjoy life more อ่ะ เก้าสิบเจ็ด <laughs> ผมตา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 มเสียงเขาอะนะ
Go back to school.
Go back to school เจ็ดสิบสี่ <laughs> อย่าพูดตามหุ่นยนต์นะครับ แต่ว่าตามสำเนียงของเราที่เราถนัดละกันเนอะหรือว่า sentences นะครับ I wish I had my own apartment เก้าสิบแปด หลังจากเราได้ฝึกก่อนนะครับ ที่จะเข้าห้องเรียนนะครับ หรือว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าคุณพ่อกับคุณแม่อยากนั่งข้างๆ ลูกก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะครับ จะมาดูว่าเขาจะสอนอะไรบ้างนะครับ Check material ได้เลย Time for a change. Do you have a wish? What would you like to change about your life and why? อ่าอันนี้เหมือนว่าเขากำลัง warm up อยู่นะ จะถามคำถามให้กับลูกๆ หรือว่าคนที่เรียนอยู่ว่า คุณมีความหวังอะไรหรือเปล่าในชีวิตนี้ หรือว่าอยากเปลี่ยนอะไรกับชีวิตของคุณหรือเปล่า อันนี้คือแบบว่าเขาแค่ warm up ดูว่าภาษาอังกฤษของเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้ดีนะ คือแบบว่า เรามีคุณครูสอนพิเศษเลยนะ ที่เราไม่ต้องจ้างเขามาที่บ้านเรา หรือว่าเราต้องขับรถไปหาเขาเรียนออนไลน์ได้เลย แล้วก็เขาก็มีเป็น library ด้วยนะครับ library คือห้องสมุดนะครับ ที่เราจะมาลองฝึกอ่านหนังสือหรือว่าฟังคุณครูเขาพูดนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ อย่างเช่นสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ขวบนะครับ Where is the wind? ลมของฉันอยู่ไหน ลมอยู่ไหนหรอ อ่าเรากด play ได้เลย เขาจะมี
And today we're going to read a book called Where is the Wind?
คุณครูฝรั่งมาอ่านให้เลยเนี่ยนะ อืม
Let's go.
อันเนี้ยผมมีงานวิจัยหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือการ์ตูนสมัยนี้กับการ์ตูนสมัยก่อนนะความแตกต่างคือมันเยอะมากนะครับการ์ตูนสมัยนี้ก็จะแบบว่าสีสันแรงปุ๊บเขาเรียกว่าการที่เราจะ over stimulate มีอะไรที่แบบว่าเข้าหูเข้าตาแบบว่าอะไรทำให้เด็กแบบว่า hyper ไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือสมัยก่อนหรือการ์ตูนสมัยก่อน เขาก็จะมีความแบบว่านุ่มนิ่ม ความแบบว่าให้เด็กอ่านสบายอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าห้องสมุดของ fifty-one Talk เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ห้องเรียนผมก็จะประมาณนี้นะครับ อืม แต่คุณครูยังไม่มาเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา อ่ะ เรามาดูเกี่ยวเรื่องของคุณครูของเขาดีกว่านะ เขาบอกว่าคุณครูของเขาเนี่ยคือเขาคัดเลือกได้ดีมาก แค่ สามเปอร์เซ็นต์ที่มาสอบนะครับผ่าน เพราะว่าคุณครูนี่คือเขาจะมีการสอบหรือการ certify TESOL นะครับ สมมุติว่าผมอะเรียนกับคุณครูคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ คนที่ผมชอบคือเข้ากันได้อะผมก็จะมานัดกับเขาโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่ามานั่ง random ว่าคุณครูนี้จะเป็นใคร เรานัดกับคุณครูนี้ได้เลยครับ ซึ่งก็จะมีเป็น quality หรือว่าเป็น global ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมทำแบบฟรีอยู่นะครับ นี่คือผมเข้าเรียนฟรีนะครับ ยี่สิบห้า นาที เพราะผมแค่สร้าง account ก็ได้ แต่หลังจากนี้นะครับก็แน่นอนก็ต้องเสียตังค์เพราะนั้นก็คือ เราจ้างคุณครูมาสอนลูกเรานะครับ หรือสอนภาษาอังกฤษเรา เด็กก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสะดวกสบายดี แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปไปบ้านเขาหรือเขามาบ้านเรา เราเรียนออนไลน์ได้เลย หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ได้ ผมแนะนำบนคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนเราเรียนนั่งเรียนปุ๊บเปิดกล้องอะไรแบบนี้ก็จะเรียนกันดีกว่าผ่านโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีคอมนะครับ ไม่ต้องห่วงก็ใช้โทรศัพท์ได้บน Apple กับ Android นอกจากนี้นะครับเขาก็จะมี Fairy Park นะครับ อันนี้สำหรับเด็กๆ น่าจะชอบ คือมันจะเป็นเกมนะครับที่จะสอนภาษาอังกฤษเราไปด้วย แล้วเกมนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นนะครับ คุณครูเขาต้องอนุมัติ คือว่าคุณครูบอกว่าโอเค ถ้า you เก่งประมาณเนี้ย you ต้องเล่นเกมด่านนี้นะ อ่า ก็จะมีความแบบว่า interactive หน่อย ผมรู้สึกว่าแพลตฟอร์ม fifty-one Talk เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเดินทางไปหาคุณครูไม่ได้ หรือว่าไม่สะดวกที่จะออกไปเรียนพิเศษข้างนอกอะไรแบบนี้หรือให้คนมาที่บ้านเรานะ เราเรียนออนไลน์ได้นะครับกับ fifty-one Talk นัดกับคุณครูต่างชาติแบบ global เลยครับ